ทำเวลาให้ดีที่สุดครับในรุ่นนี้
เอาครับในรุ่นของเทอร์โบสามพัน เริ่มกันเลยครับกับคันแรกครับคันนี้ครับช่างบอลคลองสี่ ในรุ่นของ Ford Mazda Turbo สามพัน ครับ รถบ้านทรงลุง
มาไปคันนี้ครับ qualify
มีบันไดข้างด้วย
แรกครับกับหมายเลขห้าสองครับทีมไทยครับน้ำยาเบอร์ยางครับ
ดูครับกับรันแรกครับ
เป็นของทีมงานช่างบอลครับ
ออกห้อยครับยกไปแล้ว
ไม่เป็นไรมีรันสอง นะครับ ใครสนใจครับน้ำยาเบิร์นยางครับนะโปรเทคเลย มีจำนวนจำกัด แหมเมื่อกี้ยังเหลือสามขวดแป๊บๆไปสอง
นี่ครับกับมาด้าครับ วัยรุ่นบางขุนเทียน
เฮ้ยสวยเว้ย เกียร์ไป
หนึ่งแปดเจ็ดสี่ครับ
ต่อเนื่องไม่ธรรมดาเว้ยช่างเข้มเว้ยวัยรุ่นบางขุนเทียน เอาเรื่องเว้ย เฮ้ยร้านนี้น่าจะดีเว้ยเวลาโอ้
สิบเอ็ดเจ็ดสี่หนึ่งครับสิบเอ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง
เทียนครับแหมไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ หกสิบฟุตหนึ่งจุดแปดเจ็ดสี่คันนี้บินตรงมาจากอุบลราชธานีนะครับเพื่ออยากจะมาแข่งในสนามครับ คันนี้ครับจาก จี ที Pro ครับ
แล้วก็คันนี้ในคันนี้ครับ วัยรุ่นลำลูกกาครับจากทีมงาน G People ระเบิดครับ
เดี๋ยวรอร้านสองครับ สองจุดศูนย์ วันนี้ครับ อู่ช่างเบียร์ครับ พลังบิวอิน นี่ครับเจ้าของรถ ตอนแรกก็เป็นรถบ้าน แอร์เย็นเพลงพอครับ ตอนหลังเริ่มจะไม่ใช่แล้ว เป็นเริ่มจะเต็มตัวแล้วครับ จะเป็นรถแข่งเต็มตัวแล้ว
โอ้มันสวยเว้ย ช่างบอยพลังวิวอินครับช่างเบียร์นักสี่
หนึ่งเจ็ดสองหก ไปร้านแรกครับ อูเบียกาลาด จะ สิบเอ็ด สิบเอ็ดแปด
สุดยอด
ร้อยเก้าสิบ สิบเอ็ดแปดสามเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดสองหก คันนี้เรียบเรียบคลีนคลีนนะครับคันนี้ คันนี้ครับจากอู่ช่างออฟครับ สองสองห้าเก้าครับ สิบสี่หก เก้าเจ็ดครับ สิบสี่หกเก้าเจ็ด ในรุ่นของ turbo สามพันครับ ร้อยห้าสิบเก้า เอ้ย ร้อยห้าสิบห้าครับ ความเร็ว